ปีที่ผ่านมาปีนี้ว่าเป็น breakthrough ของบริษัท จริง ๆ แล้วเรา breakthrough ได้เรื่อง 5 เรื่องนะครับ อันที่ 1 ก็คือเรื่องของ 3G ใบอนุญาต 3G ที่ AIS อันที่ 2 ก็คือใบอนุญาตดาวเทียมที่ไทยคม อันที่ 3 คือ Venture Capital ซึ่งเราได้ทำตัวอย่างออกไปแล้วที่ Ookbee อันที่ 4 คือเรื่อง Cloud Computing ซึ่งกำลังทำอยู่ที่บริษัท CS Log Info เวลานี้ และอันที่ 5 ก็คือ Digital TV ซึ่งได้เรียนให้ท่านทราบไปแล้ว ทั้ง 5 เรื่องเนี่ยมันจะก่อให้เกิด chapter ใหม่ของบริษัทต่อไปอีก 15-20 ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราจะเคลื่อนที่ไปอยู่อีกสถานะหนึ่ง หมายความว่ากำแพงที่เคยล้อมเราไว้เนี่ย เราได้ เบรกมันเราจึงได้ใช้คำว่า break through เราได้ทำลายกำแพงนั้นกำแพงมันแตกแล้ว เราออกไปสู่โลกใหม่ที่กว้างยิ่งขึ้นกว่าเดิม และจะออกไปไกลขนาดไหนก็คาดว่าผมมองไปข้างหน้า 15-20 ปีได้